คุณผู้ชมครับในการ training ล่าสุดที่ผ่านมานะครับน้องเชิร์ตอรชุนช่างม่วงนะฮะมิดฟิลด์ตัวรับดาวรุ่งของสโมสรกิเลนผยองก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เกาะติดกับกลุ่มใหญ่ได้นะครับ <laughs> ช่วงแรกก็จะเรียกมาฝึกซ้อมกันปริมาณ 40 กว่าคนใช่ไหมฮะเรียกนักเตะในสัญญายืมตัวต่างๆมาร่วมฝึกซ้อมกันเชิร์ตอรชุนนะครับก็เกาะชุดใหญ่ได้นะครับยังถูกหนีไปฝึกซ้อม training หนักๆที่แคมป์กิเลวัลเล่รวมไปถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงฝึกซ้อมอยู่กับทีมชุดใหญ่นะฮะน้องเชิร์ตเองนะครับก่อนหน้านี้เล่นในสัญญายืมตัวกับสโมสรอุดรธานี FC นะครับช่วงแรกเนี่ยตัวจริงเลยแล้วก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้เจ้าตัวต้องพักรักษาการบาดเจ็บช่วงนั้นเองนะครับที่ทำให้น้ำหนักตัวของเชิร์ตอรชุนดีดขึ้นมาถึง 20 กิโลกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนหนักแค่ 70 นะฮะส่วนสูง 187-88 นะฮะหนัก 70 กำลังเพียวๆหุ่นดีเลยละครับแต่พอมีอาการบาดเจ็บรบกวนรวมไปถึงช่วงหยุด pre-season เนี่ยน้ำหนักพุ่งกระโดดไปถึง 90 กิโลกรัมเลยนะครับก่อนที่จะไปถูกฝึกซ้อมหนักๆที่แคมป์กิเลวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาคือซ้อมเช้าซ้อมเย็นแล้วก็วิ่งทุกๆเช้านะฮะน้ำหนักตัวลดลงมาได้บ้าง 10 กิโลนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังมีน้ำหนักส่วนเกินอยู่อีกประมาณสักเกือบ 10 กิโลนะฮะที่เชิร์ตอรชุนจำเป็นจะต้องรีดออกไปให้หมดนะครับ <laughs> แต่แน่นอนว่าการฝึกหนักทุกวันแบบนี้ก็ทำให้เจ้าตัวเริ่มตัวสลิมเริ่มบางเริ่มจะลดน้ำหนักลงมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเชิร์ตอรชุนกันสักนิดหนึ่งนะครับกับการ training กับทีมชุดใหญ่แน่นอนมันมีความต่างกันนะฮะระหว่างฟุตบอลอะคาเดมี่รวมไปถึงฟุตบอลที่เขาเล่นไทยลีก 2 ปีที่แล้วกับอุดรธานี FC การฝึกซ้อมความเข้มข้นมันแตกต่างกันนะครับตอนนี้เจ้าตัวพยายามกัดฟันสู้กับการฝึกซ้อมที่หนักๆในลีกสูงสุดนะฮะ ยิ่งช่วงนี้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ใส่โปรแกรมการฝึกซ้อมเน้นในเรื่องของฟิตเนสเข้ามาเยอะมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันเราไม่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้ความฟิตของร่างกายเข้ามา ให้มากที่สุดนะมากได้แค่ไหนก็ต้องมากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะการ training แต่ละวันมันก็จะหนักมากๆเหงื่อนี่หยดเป็นก๊อกน้ำกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเชิร์ตอรชุนกันสักนิดหนึ่งกันดีกว่านะครับ
เชิร์ตครับ มีคนบอกพี่ว่า <laughs> ช่วงปิด pre-season น่ะเชิร์ตน้ำหนักตัวดีดขึ้นไปสูงมากๆเลย พี่ถ่ายเพจ Academy พี่ก็รู้สึกว่าเชิร์ตน้ำหนักแบบเยอะมากๆอ่ะ
ใช่ครับอ้วน
คือปิด season แล้วมันปล่อยตัวเองแล้วมันน้ำหนักขึ้นมาเท่าไหร่
โหขึ้นมา90อ่ะพี่
90จากเดิมเท่าไหร่
70กว่าเองพี่
70กว่าโอ้โห
ใช่
แต่เชื่อไหมว่าตอนมาอยู่แคมป์กิเลวาเล่เนี่ยน้ำหนักหายไปเยอะเลย
เยอะเยอะครับ
ใช่จาก90ลงไปเท่าไหร่
เกือบโอ้โหเกือบ10 โลพี่ตอนนี้
เกือบ10 โลเลยใช่ไหม
เหลือ 80ต้นๆยัง
ยังเกินอยู่ แต่ก็พยายามอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ แต่ลดลงมาเยอะเยอะจัดเลย
<chuckles> คือตอนที่ไปอยู่แคมป์เนี่ยเจอกันวิ่งทุกวันวิ่งทุกวัน
ใช่ครับ
พี่รู้ว่าน้ำหนักตัวแบบ overload เกินอย่างเงี้ยแล้วเรากัดฟันยังไงถึงวิ่งจนครบ
ก็แบบสู้กับตัวเองครับพี่แบบ
อืม
ทำให้มันผ่านไปให้ได้
มันหนักไหมเพราะว่าต้องยอมรับว่าเรามาจากที่อาจจะไม่ได้ซ้อมหนักเท่าชุดใหญ่อย่างเงี้ยมันต้องกัดฟันทุกการซ้อมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับมันสู้กับตัวเองครับพี่
อืม
แบบผ่านไปให้ได้
อุตส่าห์มาถึงตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องไปก็ต้องไปถึงจะช้าหน่อย
ครับ
แต่ก็วิ่งครบ
<chuckles> เอาให้ครบครับ
<chuckles> ครับแล้วกังวลไหมเรื่องน้ำหนักตัวตอนเนี้ย
ก็นิดหน่อยครับแต่ก็พยายามลดอยู่ครับ
อืม อือฮึ
ช่วงนี้ก็
แต่ก็
กินน้อยลง
แต่ก็บางลงไปกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ
ครับผม
เป็นช่วงเจริญวัยด้วยแหละช่วงยังเด็กอยู่
ครับ
<chuckles> เป็นยังไงบ้างการซ้อมกับทีมชุดใหญ่หลังจากปรับตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วหนัก
หนักหนักหนักมากครับแต่ก็เริ่มปรับได้แล้วเริ่มไม่ค่อยเหนื่อยแล้ว
อืม อืม ถ้าโดนจับวิ่งเนี่ยก็เริ่มชินแล้ว
ชินชินครับ
อะฮะเริ่มแบบมันก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านไปได้แล้วเราได้กับตัวเองไหม
ครับ ได้เยอะเลยครับ
อืม
ระบบหายใจอะไรความทนทาน ทุกอย่าง
อือฮึมีโคชเขาได้พูดอะไรกับเราไหมโคช Danjo โคช Mario โคช Darren ได้พูดอะไรพิเศษกับเราไหมอือฮึ
เขาก็พยายามกระตุ้นแบบให้เราแบบฝืนตัวเองขึ้นมาแบบให้ทันพี่เขาอะไรเงี้ย
อานะต้องให้ทันพี่เขาแปลว่ายังมีความห่างความต่างในเรื่องของการเล่น
ครับผม
small size
ใช่ ใช่ครับ
ยังไงครับเชิร์ต
มันแบบมันเร็วกว่าอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบพยายามแบบไม่เสียบอลง่ายอะไรเงี้ย
ต้องคิด
ใช่ครับต้องคิดก่อน
หรือมันต้องอยู่กับการฝึกซ้อม
มันก็ต้องคิดก่อนอะไรเงี้ย
อา
แบบให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย
เครียดไหม
มันก็กดดันนะพี่แต่มันก็ไม่ได้เครียดอะไรเยอะ
<chuckles> อา
ก็แบบ
นะครับ
เต็มที่ทุกวันเลย
แล้วกาดจากการที่เรามีแบบการ small size เล่นแบ็กข้างเบ่งอะไรกันเองอะเรายังต้องปรับปรุงอะไรบ้างเชิร์ต
ก็หลายอย่างพี่
เออ
เรื่องคิดให้เร็วอะไรเงี้ยแบบ
คิดให้เร็ว 1
ไม่เสียบอลง่าย
ไม่เสียบอลง่าย
ครับการเคลื่อนที่อะไรเงี้ย
การเคลื่อนที่
ใช่ครับ
เวลาไม่มีบอลมันก็สำคัญ
ใช่ใช่ครับ
หรือเวลาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัดเกมมันต้องดูเกมรับด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วรู้สึกว่า Mario เนี่ยมิดฟิลด์ตัวรับแต่ต้องออกบอลด้วย
ใช่ครับ แล้วต้องแบบโอ้โฮเป็นตัวแบบเคลื่อนบอลเลย
คือ อืมนะครับมีแอบมองใครเป็นตัวอย่าง
ก็พี่พีม
อืม
ตำแหน่งเดียวกัน
ก็แอบมองพี่เขา
ก็ ใช่ครับ
นะครับก็ต้องประคองกันทั้งคู่อะนะ <laughs> ต้องพยายามช่วยๆกันด้วยอะนะ
ครับผม
นะครับผมให้กำลังใจเชิร์ตนะครับรู้ว่ามันยากลำบากแต่พี่ว่าเชิร์ตก้าวข้ามผ่านมา
ครับ
ขั้นสองขั้นแล้ว
ครับครับ
นะฮะเดี๋ยวพี่จะจับตาดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะน้ำหนักจะลงอีกไหม
ครับ
ตอนนี้สักประมาณ80นะ
ครับ
ขอสัก70กว่าๆนะ70 ต้นๆนะครับเดี๋ยวพี่จะมาดูอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับ โอเคครับ
โอเค thank you ครับเชิร์ตครับ
ครับขอบคุณครับ
น้องเชิร์ตเองรู้ตัวเองดีนะครับว่าตอนนี้สปีดบอลต้องปรับอย่างเร่งด่วนเลยนะฮะ เพราะว่าพอฟุตบอลไทยลีกฟุตบอลชุดใหญ่เนี่ย speed บอลมันจะเร็วแล้วต้องคิดเร็วทำเร็วนะฮะเราจับบอลถ้ามัวแต่คิดแป๊บเดียวนะฮะจะมีเข้าข้างหลังแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องคิด ช็อตเผื่อว่าเราจะไปยังไงเล่นแบบไหนรวมไปถึงการเล่นโดยที่ไม่มีบอลที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก็มักจะเน้นย้ำในเรื่องของตำแหน่งของคนที่ไม่มีบอลนะครับรวมไปถึงจะเล่นรับเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับบางจังหวะบางครั้งก็จำเป็นจะต้องสวิตช์ออกบอลจากรับให้เป็นรุกให้เร็วที่สุดด้วยเช่นกันตรงนี้เชิดอรชุนก็พยายามปรับตัว ด้วยเช่นกันนะครับโดยการแอบมองจากรุ่นพี่ข้างๆนี่แหละครับอย่างพี่พีมพัชรพลอินทนีนะฮะพี่พีมเองก็ต้อง up level ของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับช่วงนี้เพราะว่าการแข่งขันภายในทีมมันค่อนข้างที่จะสูงและเรารู้ว่าเป้าหมายเดี๋ยวอีก1เดือนข้างหน้าเนี่ยเราต้องเจอกับ big team ทุกๆนัดในการลงสนามมันไม่ใช่เรื่องง่ายของมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมเลยนะฮะตอนนี้เรามีมิดฟิลด์ตัวตัดเกมธรรมชาติอยู่2ตำแหน่งก็คือพัชรพลแล้วก็อรชุนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทั้งคู่ก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้ได้เร็วที่สุดเลยนะครับเชิดเองหนักหน่อยนะครับนอกจากจะต้องลดน้ำหนักนอกจากต้องปรับสภาพร่างกายในการซ้อมหนักๆแล้วยังต้องปรับ speed บอลจังหวะบอลแล้วก็ vision ในเรื่องของการเล่นฟุตบอลอีกด้วยนะฮะให้กำลังใจเชิดอรชุนนะฮะรู้ว่าน้องมีความตั้งใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้ดีกว่านี้นะฮะอายุยังน้อยครับยังมีเวลาพอที่จะพัฒนาตัวเองแต่ว่าถ้าพัฒนาเร็วได้เมื่อไหร่เมืองทองก็จะได้ประโยชน์จากอรชุนเร็วมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองล่ะครับ